ค้างคามากมายไม่อาจลืม เสียดายหลายสิ่งให้เพื่อนยืม ห่วงคนจะมองร้ายอายุปูนนี้ ห่วงลูกหลานมากมายจะหลีกหนี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมบ้านเมืองนี้แต่เรื่องช้ำๆช่างมงช่างมันเต้นรำกันเถิดนา วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องจะจิตไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้น all day all night วัดว่าเข้าไปก็นานทีจะเข้าไปแค่ตอนที่เพื่อนเสียอยากกินขาหมูให้สุขี แต่หมอห้ามปรามตลอดปี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมบ้านเมืองมีแต่เรื่องช้ำๆช่างมงช่างมันเต้นรำกันเถิดนา
แรกเลยนะคะก็ต้องขอสวัสดีค่ะอาตุ๋ยนะคะแล้วก็อาสวยนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาตุ๋ยนะคะอาตุ๋ยค่ะ
อาตุ๋ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวจะให้อาตุ๋ยนะคะแนะนำตัวก่อนแล้วตามด้วยอาสวยนะคะ
ค่ะ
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 สวัสดีอีกครั้งนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ชื่อณัฐรินทร์ โชติอิงคพงศ์ค่ะชื่อเล่นตุ๋ยอายุ 66ค่ะ
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าอายุ66ปีสวยมากคือแบบยังสาวอยู่เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเป็นอาสวยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออสวยนะคะมยุราวงศ์โกสิตกุลนะคะอายุ64ย่าง65ค่ะ
โอ้โห อึ้งรอบสองค่ะ
รอบสอง
ใช่ค่ะคือแบบแต่ละท่านนี่คือแบบยังดูสาวอยู่เลยนะคะยังนึกว่า40ต้นๆเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะคำถามแรกเนี่ยก็คือ คุณอาทั้งสองท่านนะคะเข้ามาเป็นสมาชิกวง Bennetty ได้ยังไงนะคะเดี๋ยวเริ่มที่อาตุ๋ยก่อนนะคะ
ของอาตุ๋ยนะคะคืออาตุ๋ยเนี่ยเป็นนักแสดงถ่ายโฆษณาอยู่แล้วค่ะก็จะมีโมเดลลิ่งชื่อ P Modeling เรียกไป ให้ไป cast งานนี้ค่ะ ก็บอกว่า พี่มา cast งานหน่อยค่ะก็ไปถึงเขาก็บอกว่าให้เต้น เพลงที่ชอบ เพราะว่างานนี้เป็นงานเต้นของสสสค่ะคนอื่นเขาเต้นช้าๆกันปกติเขาเต้นที่ผมชอบก็คือเต้นโกนชา นะคะก็เต้นไป ก็ตามที่เขาพอใจ แล้วก็รอฟังผลนานฉันก็คิดว่าคงไม่ได้แล้วค่ะ ก็หลายวันมากเขาก็เรียกไปค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วฟังอาโซยละคะ
คืออาโซยเนี่ยจะบอกตรงๆว่าปกติเนี่ยอาโซยจะเป็นคนที่ชอบเต้นรำอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรหลังจากที่ออกจากงานนะคะก็มาเป็นแม่บ้านแล้วพอใกล้ๆเกษียณเนี่ยอาโซยก็ไป เรียนเต้นรำตามที่เราชอบอะค่ะแล้วก็มีวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่อีก2วันเขาปิดละ Bennetty เขาปิดรับสมัครอะค่ะเพื่อนเขาก็มีทางไลน์นะคะส่งมาแล้วก็อ่านอุ้ยอยากได้เต้นรำสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเพราะว่าเราเรียนมาเราก็อยากแสดงในสิ่งที่เราชอบใช่ไหมคะก็เลยสมัครเข้าไปในออนไลน์ค่ะ ก็ปรากฏว่าเขาก็เรียกตัวคุณ น้อง ในทีมงานนะคะเขาก็เรียกตัวไปแล้วก็เราไป test ดูปรากฏว่าเขาก็ใจดีอ่ะรับอาสวยเข้าไปได้มีส่วนร่วมตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีและโชคดีของอาสวยนะคะที่ได้แสดงความชอบที่เราชอบเต้นนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้เราก็รู้ความเป็นมานะคะว่าเข้ามาเป็นสมาชิกวง Bennetty ได้ยังไงนะคะแล้วความรู้สึกแรกเลยที่รู้ว่าตัวเองผ่านการคัดเลือกหรือว่าผ่านการออดิชั่นค่ะรู้สึกอย่างไรบ้างคะ เดี๋ยวอาตุ๋ยก่อนเลยค่ะ
อาตุ๋ยก็พอได้รับคัดเลือกนะคะก็ดีใจมากค่ะเพราะว่าก็คิดว่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่าแต่ละท่านที่ไป คัดเลือกกันเมื่อ วันนั้นนะคะก็มีมืออาชีพ มีนักลีลาศมืออาชีพหลายๆคนนะคะเข้าไปก็แต่งสวยงามเป็นชุดลีลาศเลยเราก็ตายแล้วเราจะได้เลย <laughs> ก็พอได้ไปก็ดีใจมากค่ะก็ไปเจอพี่ๆน้องๆที่เข้าไปรอบออดิชั่นกันที่ห้องซ้อมนะคะก็ดีใจ
ใช่ค่ะ ฝั่งอาสวยเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ต่างกับพี่ตุ๋ยแหละก็คือตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกนะคือไม่ใช่แบบว่าเราเคยทำมาตอนสาวๆมันเป็นครั้งแรกตอนอายุที่เราเริ่มมีอายุแล้วนะคะก็ตื่นเต้นว่าเราจะผ่านไหมแล้วก็มีคนมาสมัครก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็ในที่สุดเราก็ได้แล้วก็คุยกับตัวเองนะคะว่า ในเมื่อเขาเลือกเราแล้วอ่ะเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ แล้วผลงานออกมาก็อย่างที่เห็นนะคะแล้วเท่าที่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยค่ะช่วงโควิดระบาดเนี่ยค่ะ คือมีเคล็ดลับในการใช้ชีวิตยังไงคะแบบผู้สูงวัยแบบ New Normal วิถีใหม่อะค่ะอยากได้คำแนะนำจากตรงนี้เผื่อแบบผู้สูงวัยทางบ้านจะได้ไปปฏิบัติใช้ตามได้ค่ะ
สำหรับอาตุ๋ยนะคะอาตุ๋ยก็ ดูแลตัวเองให้มีสุขภาพดีที่สุดค่ะ ออกจากบ้านก็ต้องใส่แมสนะคะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง กลุ่มไปอยู่ในกลุ่มคนที่มากๆค่ะ แล้วก็สมมติถ้าเกิดจำเป็นต้องไปจริงๆกลับมาบ้านก็ต้องอาบน้ำสระผม หรือจะเพิ่มการรับประทานยาฟ้าทะลายโจรหรืออะไรนี้เข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ ที่สำคัญคือจริงๆเป็นคนที่สุขภาพดีมากมายอยู่แล้วด้วยนะคะ วัคซีน3 เข็มแล้ว ค่ะ ก็ขอให้ทุกคน พยายามปฏิบัติ ตัวให้ แข็งแรงที่สุดเข้าไว้ค่ะต้องสู้กับเขาค่ะ
มาฟังอาสวยบ้างนะคะ
อาสวยก็ค่อนข้างจะมีกิจกรรมเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ออกไปร้องเพลงเต้นรำเนี่ย เกือบทุกวันอาทิตย์ละ4 วันนะคะแล้วก็หมายความว่าเราก็จะต้องดูแลตัวเองและช่วงที่เขา ระบาดมากๆเนี่ยเราก็จะต้องหยุดตามที่รัฐบาลเขามีกฎเกณฑ์ให้ ไอ้ส่วนที่เราได้ออกกำลังตรงนั้นน่ะเราก็เอามาเก็บ ที่บ้านเราก็มาฝึกเองคนเดียวในสิ่งที่เราชอบนะคะก็อยากให้ ทุกๆคนที่ชอบเต้นรำหรืออะไรก็ดูแลตัวเองนะคะหรือเต้นอยู่ในบ้านแล้วก็ รักษาตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อลูกๆหลานๆนะคะ
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ ค่ะและเนื่องในวันที่ 13 เมษายนนี้นะคะเป็นวันผู้สูงอายุนะคะก็อยากให้ อาทั้งสองท่านนะคะช่วย พูดเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สูงวัยที่ฟังอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ
มีข้อแนะนำนิดนึงนะคะว่าพวกเรานะคะก็สูงวัยกันแล้ว แต่เราอย่าคิดว่าเราสูงวัย เราคิดว่าเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ ทุกๆคน และที่สำคัญคือเราจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงเข้าไว้ค่ะ ห้ามเครียดเด็ดขาดค่ะ เพราะการเครียดเนี่ยเป็นการทำร้ายตัวเองทำร้ายสุขภาพที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วก็ ให้ปล่อยวางเหมือนตามเพลงที่เราเต้นนี่แหละค่ะปล่อยวางสิ่งที่คิดว่ามันไม่มีประโยชน์กับเรานะคะ เราทำสิ่งที่เราชอบนะคะ เหมือนกันนะคะกับน้องสุเนี่ยจะเหมือนกัน ชอบร้องเพลงชอบเต้นรำชอบไปเจอผู้คนชอบท่องเที่ยว บ่อยมากค่ะ ไม่เคยกลัวโควิดเลย ที่เป็นอาทิตย์เลยกับทุกอาทิตย์บางอาทิตย์นะคะก็ไป นะคะ ให้ลืมเสียอะไรที่อย่างบางคนเนี่ย มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะอย่าไปวิตกอย่าไปกังวลเรื่องฉันป่วยไข้อย่างนู้นอย่างนี้ต้องกินยาอะไรเงี้ยนะคะก็กินไปใช่ไหมคะแต่เราทำตัวเองให้ดี ให้มีความสุขนะคะ อยากจะร้องเพลงอยากจะเต้นรำเต้น line dance ไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดไปวัดไปไหนก็ได้สิ่งที่เราชอบที่เราอยากทำต้องทำเลยค่ะ ไม่ทำร้ายคนอื่นไม่ ทำให้ตัวเองมีความสุขอันนั้นแหละค่ะดีที่สุดนะคะขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วอาโซ
ส่วน อาโซยก็คิดว่าคำตอบก็คงจะเหมือนกับพี่ตุ๋ยนะคะ แล้วก็ในฐานะที่จะตอบเหมือนกัน แล้วเราก็จะขอแยกมาอีก คำพูดหนึ่งว่า วันนี้เป็นวันดีนะคะอาโซยได้มีโอกาสได้เป็นตัวแทน ของกลุ่ม Bennetty ทุกๆคนแล้วก็ทีมงาน ก็อยากจะขอให้ทุกๆคนที่สูงวัยหรือว่าไม่สูงวัยหรืออะไรก็แล้วแต่ในสงกรานต์ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอบคุณทีมงาน BRXG คุณวิวที่เปิดโอกาสให้พวกพี่ๆแล้วกันนะคะแบบว่ามา ให้ความแสดงคิดเห็นว่าพวกที่เราอายุเยอะแล้วเนี่ย พยายามทำตัวให้ร่าเริงมีความสุขทั้งที่บางครั้งก็อาจจะมีอะไรที่ อึดอัดบ้างหรืออะไรก็ปล่อยวางลงนะคะแล้วก็ ชีวิตที่เหลือเนี่ยเราก็หาความสุขใส่ตัวเองดีกว่านะคะค่ะแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
คือเดี๋ยวบิวต้องพนมมือรับพรก่อนนะคะ
จ้า
เฮงๆนะคะ ค่ะและสุดท้ายนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะทาง สมาชิกทั้งสองท่านนะคะคุณอาตุ๋ยและคุณอาสวยนะคะจากวง BENNETTY นะคะและสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณอาทั้งสองท่านนะคะฝากผลงานหรือว่าช่องทางในการติดตามผลงานของวง BENNETTY ค่ะ
สวยไอ้น้องสวยพูดค่ะ
น้องสวยพูดเนื่องจากว่า Bennetty ที่เราได้เกิดขึ้นมาเนี่ย พวกเราทั้งวงเนี่ยโชคดีที่ว่าทางทีมงานให้โอกาสพวกเราได้แสดงฝีมือต่างๆที่เรามีอยู่แต่โอกาสนั้นน่ะมันอาจจะไม่มากเต็มร้อยเพราะว่าเรามาเจอเหตุการณ์โควิดขึ้น มันก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนานอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการติดขัดนะคะแต่ถ้าสมมติไม่เจอโควิดอ่ะพวกเราอาจจะรุ่งกว่านี้ใช่ไหมคะอาจจะดังกว่านี้แต่ว่า อะไรก็แล้วแต่เราก็จบอยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าขอให้ทุกๆท่านที่ติดตามผลงานเราถ้ามีอะไรหรือมีโอกาสอะไรให้เราได้ไปแสดงฝีมือนะคะได้ออกมาออกสื่อให้คนเขารู้ว่าพวกเราเนี่ยสูงอายุแล้วแล้วควรจะทำตัวอย่างไรให้ดูมีสุขภาพที่แข็งแรงอะค่ะนะคะต้องขอบคุณด้วยค่ะ
ค่ะ
คืออยากจะให้FC ใช่ไหมคะ
FC ค่ะ
เขาเรียกว่า FC นะคะช่วยติดตามพวกเราด้วยใน Facebook ของ Bennetty อะค่ะนะคะ ก็จะมีผลงานอยู่ในนั้นหลายๆหลายๆเรื่องเลยค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ก็เป็น ช่องทางนะคะในการติดตามผลงานของวง Bennetty นะคะก็จะเป็นแฟนเพจนะคะ Bennetty นะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ Bennetty เหมือนกันค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบิวจะขึ้นตัวแถบช่องทางการติดตามผลงานไว้ให้เนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะทางคุณอาทั้งสองท่านนะคะแล้วก็วง Bennetty นะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ B Talk BRXG Channel นะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องจะคิดไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจากชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้น